เทปนี้นะครับก็อยากจะมาแนะนำหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ เป็นหนังสือแนวประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่ผมว่าค่อนข้างฉีก กว่า หนังสือหรือว่าใบปลิวของคริสเตียนทั่วไปที่ทำออกมา ให้กับคนที่ยังไม่เชื่อพระเยซูคริสต์นะครับ ก็คือว่าส่วนใหญ่เนี่ยหนังสือหรือว่าเอกสารทั่วไปที่คริสเตียนแจกเนี่ยเวลาเราอ่านเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเหมือนถูกชักนำ ไปในเรื่องโลกหลังความตายซะมากกว่าโลกปัจจุบันนะครับแต่หนังสือเล่มนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่า ถ้าเพื่อนๆที่เป็นคริสเตียนเนี่ยได้อ่านตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยจะพบว่าเป็นหนังสือที่เขาไม่ได้พูดถึงชีวิตหลังความตายแต่เขาจะพูดถึงชีวิตณปัจจุบันณขณะที่อยู่บนโลกใบนี้ซึ่ง คนส่วนใหญ่ที่ ที่รับพระเจ้าหรือรับพระเยซูคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย จุด หลักๆของเขาส่วนมากเนี่ยก็คือชีวิตเขาเจอปัญหานะครับแล้วเขาต้องการความช่วยเหลือณบนโลกไม่ใช่หลังความตายแต่ส่วนใหญ่คริสเตียนจำนวนมากเนี่ยพลาดจากจุดตรงนี้นะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องพระเยซูในมุมมองที่ค่อนข้างฉีก แล้วก็ สิ่งที่ชอบมากของเล่มนี้ก็คือมันไม่หนานะครับแล้วก็มีภาพประกอบที่สวยงามและลักษณะการเขียนเนี่ย เขาเขียนเพื่อสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จักพระเยซูคริสต์เจ้าไม่รู้จักพระเจ้าพระบิดามาก่อนเลยนะครับ คือใช้สำนวนการเขียนที่จะพยายามถอด ภาษาที่เป็นศาสนาคริสต์ออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแต่ว่ายังพูดถึงพระเยซูเจ้าอยู่ และเขาใช้ข้อความในพระคัมภีร์โดยที่เขาไม่ใช้ข้ออ้างอิง แบบที่คริสเตียนส่วนใหญ่หรือว่าใบประกาศส่วนใหญ่จะใช้นะครับ คือปรัชญาของการเขียนเล่มนี้ ไม่ต้องการที่จะให้ผู้อ่านที่ยังไม่เคยเป็นคริสเตียนอ่านแล้วรู้สึกว่า ยัดข้อพระคัมภีร์เข้ามาแล้วเขาก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าถ้าคนที่เป็นคริสเตียนมานานเนี่ยอ่านเล่มนี้ก็จะพบว่าในหลายๆจุดของหนังสือเนี่ย เขาจะใช้ข้อพระคัมภีร์แทรกเข้ามาแบบเนียนๆแต่คนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเนี่ยเขาจะอ่านแล้วลื่นไหลนะฮะ อันนี้ผมชอบภาพประกอบของหนังสือเล่มนี้พอสมควรนะครับแล้วก็เป็นหนังสือที่ไม่หนามากนะครับแล้วก็ใช้เวลาอ่านจบภายในเวลาไม่นานนะครับ แล้วก็ มีภาพประกอบที่ สวยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาใช้ เอ ไอ ในการทำหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า รูปเล่มเนี่ยจะเรียบง่ายนะฮะแล้วก็ เป็นหนังสือที่ผมคิดว่า เพื่อนๆคริสเตียนท่านใดนะครับต้องการอยากจะแนะนำพระเยซูคริสต์เจ้าให้กับ เพื่อนเพื่อนฝูงหรือว่าคนรู้จักที่เรา รัก เล่มนี้คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะธรรมชาติที่สุดละแล้วก็ เขาพูดถึงชีวิตณปัจจุบัน และเมื่อผมศึกษาไปลึกแล้วพบว่าคำว่าความรอดในภาษารากศัพท์ที่เป็นภาษากรีกที่มาจากคำว่าโซโซหรือโซเทเรียเนี่ยความหมายเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่บนแผ่นดินโลกก็คือบนชีวิตมนุษย์เนี่ยแหละฮะพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดก็คือช่วยให้รอดจากปัญหาสถานการณ์ที่ไม่ดีและช่วยเสริมสร้างชีวิตของเราให้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามที่พระเยซูคริสต์ตรัสไว้ว่าพระองค์มาเพื่อให้ชีวิตและชีวิตที่สมบูรณ์เปี่ยมล้นหรือครบบริบูรณ์นะครับยอห์นบทที่สิบข้อสิบนะครับแล้วก็ ในเทปนี้เนี่ยก็จะมี ประสบการณ์หรือคำพยานของผู้ที่เป็นคริสเตียนมาหลายสิบปีนะครับมาคอมเมนต์และรีวิวหนังสือเล่มนี้ในทิศทางที่น่าสนใจมาก อยากให้เพื่อนๆลองไปฟังดูนะครับคำพยานต่างๆที่แบบผมว่ามันดีมากนะฮะแล้วก็มันเปลี่ยนมุมมองของคริสเตียนเก่าๆในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเรื่องพระเยซูคริสต์ออกไปยังคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้ามาก่อนนะครับก็หวังว่าจะชอบนะครับลองฟังคำพยานแล้วก็ คอมเมนต์ดูนะครับมันดีมากนะครับ
แอมควรให้ไหม ให้ไปเลยอ้าวตี ขอบคุณ หนังสือใหม่เอี่ยมเลย ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ โอเค หนังสือเล่มนี้ เดี๋ยวอ่านขอหน่อย เดี๋ยวจะโฆษณาหนังสือเล่มนี้หน่อย หนังสือเล่มนี้ เขียนขึ้นมาตอนนั้นผมเรียนอยู่ ไม่กี่เดือนที่แล้วเรียนอยู่เรียนอยู่ที่ฟูลเลอร์นะครับแล้วก็มีวิชาหนึ่งเขาเรียกว่าวิชาการประกาศ ก็เรียนรู้ถึงคำว่าการประกาศแปลว่าอะไรทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ท้าทายนะในการเรียนนั้นเขาไม่ใช่ให้เราเรียนเพื่อความรู้อย่างเดียวเขาเลยให้เราเอามาใช้ ในชีวิตประจำวันในที่โบสถ์ด้วย ตอนนั้นก็เลย เรียกว่าอะไร มีแรงบันดาลใจอย่างแรงเพราะว่า รู้สึกว่า บางทีเราไม่สามารถอธิบายข่าวดีของพระเยซูได้ นะครับบางทีอาจจะได้ปะปลายอย่างเงี้ย แต่ผมก็เชื่ออย่างที่ทางทางทางสถาบันเขา แนะนำก็คือว่าอย่างเช่นถ้าคุณเห็นพระเยซูพระเยซูประกาศ คำว่าประกาศแปลว่าอะไรอันนี้ต้องตั้งคำถามก่อนนะแต่แต่สิ่งที่พระเยซูคริสต์ก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทำพระเยซูคริสต์มีทั้ง พูดและสำแดงอย่างที่เราบอกมีทั้งพูดและมีการกระทำด้วย ถ้าเราพูดแต่เรื่องดีๆของพระเยซูแต่ไม่มีการกระทำเลยมันก็ไม่มีความหมาย แต่ถ้าเราทำแต่สิ่งดีๆแต่ไม่มีการพูดหรือว่าอธิบายเรื่องพระเยซูก็ไม่มีความหมายเหมือนกันนะครับมันมีทั้งสองอย่างเพราะเยซูก็ทำอย่างนั้นสองอย่างตอนนั้นก็เลยรู้สึก รู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องมีสักอย่างหรือว่าที่ช่วยให้พวกเราช่วยตัวผมช่วยเราช่วยคนอื่น ที่เขาสามารถจะเข้าใจเรื่องของพระเยซู ในภาพใหญ่แล้วก็ใกล้ตัวเขาด้วย ก็เลยอยู่ ฮึดขึ้นมาเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ก๊อตให้ปอยช่วยเรียกว่าอะไร ช่วย edit ช่วยเรียบเรียง อะไรนะ เออนะครับ มีทั้งหมดสี่บทเอง ง่ายๆสี่บท ตอนที่ทำหนังสือเล่มนี้ก็คิดถึง อัลฟานะครับโครงการอัลฟาที่ตอนนี้คิดจากหลายโบสถ์เขา คึกที่จะทำกันนะครับอัลฟาทั้งหมดนี้เป็นทั้งหมดมีสิบบทวัดดีโบ <laughs> ทั้งหมดนะมีสิบบทนะ สิบบทก็คือเพื่อให้คนที่สนใจเรื่องคริสเตียนเรื่องเอ่อเรื่องพระเยซูมานั่งคุยกันสิบครั้ง จริงๆผมเคยทำกับ โบสถ์แรกของผมที่ สลัมคลองเตยตอนนั้นยี่สิบปีที่แล้วนะครับ สิบครั้งครั้งละสิบครั้งนะครับแต่ละสิบครั้งอ่ะทั้งครบของเขาเนี่ยสิบครั้ง ก็รู้สึกเหนื่อย <laughs> สิบครั้ง <laughs> แต่ชอบ ชอบรูปแบบของอัลฟามากเพราะว่ารูปแบบของอัลฟานี่ ก็คือแต่ละแต่ละแต่ละสัปดาห์จะมีหัวข้อหนึ่งแล้วก็มีเนื้อหา เสร็จแล้วก็มีคำถามให้เราพูดคุยกัน นะครับ ถ้าเราพูดคุยผมก็เลยใช้รูปแบบนั้นมาอยู่ในเล่มนี้เหมือนกันแต่เล่มนี้มันแตกต่างกับอัลฟาตรงที่ว่ามีแค่สี่บทสี่อาทิตย์เอง แล้วอาทิตย์สุดท้ายขอโทษที พูดง่ายๆอาทิตย์สุดท้ายทึกทักแล้วเขาต้องรับเชื่อแล้ว <laughs> เพราะว่าผ่านมาสามอาทิตย์ละสามอาทิตย์กว่าๆเนี่ยก็ต้องรับเชื่อแล้วตรงนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือ นี่คือช่วยเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเอาไปใช้กับคนที่เขาสนใจ หรือ ใครก็ตามเข้าไปอ่านเองก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ละบทก็จะมีคำถามช่วยเขาคิดให้เขาไปคิดให้เขาอภิปรายกับกลุ่มก็ได้ตรงนี้ แล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า เรียกว่าอะไรนะ เราเราเอามาตรงนี้ก็คือเพื่อให้เอาไปใช้กัน โอเคเพราะฉะนั้น เอาไปเลยนะ เล่มละห้าสิบเก้าบาท เล่มละห้าสิบเก้าบาทโอเคเอาเก้าว่าวอ่านแล้วเป็นไง คนเนี้ยเดี๋ยวต้องถามเขาเราเขาเพิ่งอ่านเสร็จอ่านแล้วรู้สึกไง มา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 คุยหน่อยแล้วข้างหน้า คนนี้ต้องถามเขาหน่อยเพราะว่าแต่ก่อนนะแต่ก่อนเขา เขาเป็นคนจัดจัดเนื้อหาการสอนของความหวัง เออ โอเค อันนี้เปิดตัวแล้วแล้วมาพูดหน่อยแล้วอ่านแล้วรู้สึกไง <laughs> แล้วมา มา แล้ว ไม่มาตรงนี้เผื่อคนจะถามคำถามอะไรแล้ว เป็นไรอ่ะ เอาเอาไมโครโฟนหน่อย เนี่ยแต่ก่อน ช่วยช่วยบอกหน่อยแต่ก่อนอยู่ความหวังแล้วเราทำอะไร เปิดได้ยัง
เคยอยู่ความหวังค่ะ แล้วก็
เนี่ยความหวังอีกคนหนึ่งมาแล้ว
มีสหายเลิศ
<laughs> เอาเลย ตอนนั้นทำอะไร
ตอนนั้นนะคะ มีบทบาทในการทำบทเรียน มีส่วนมีส่วนช่วยในการทำบทเรียนเตรียมคำเทศ ให้กับผู้นำ
โอเค
ค่ะแค่นี้
โอเค เพราะฉะนั้นหลังอ่านเล่มนี้เรารู้สึกไง
อ่านเล่มนี้แล้วกับหัวกับหางกับความคิดเดิมๆเยอะเลย เพราะเล่มนี้รู้สึกลำเลียง ลำดับ ของความเป็นมนุษย์อ่ะ มันมีความเป็นมนุษย์มากกว่าความเป็น ตัวหนังสือ แล้วก็มีความเป็น คำสอน เพราะส่วนใหญ่ที่เคยผ่านมามันจะเป็นคำสอน มันจะเป็นตัวหนังสือที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์นะ แล้วก็ตัวเราเองต้องแบบต้องเคร่งอ่ะ ต้องบีบตัวเองต้องทำตาม แต่อันนี้มันเป็นความทำให้เข้าใจความเป็นมนุษย์มากขึ้น ในเริ่มต้นจากบทแรกที่เขาพูดถึง ความหวังใช่ไหมก็ตัวมนุษย์นี่แหละ บางทีเราก็ไม่มีความหวังเราแล้วก็มันเป็นประสบการณ์กับตัวตนของมนุษย์จริงๆ ไม่ใช่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่มาบีบยัดเราว่าเราต้องหวังนะ เราต้องมีความหวังนะ เราต้องมีความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใน ปัญหาข้อที่สองบทที่สองก็คือรากปัญหา มันก็พูดความจริงของรากปัญหาของความเป็นมนุษย์จริงๆ มันไม่ใช่พูดสัตว์แค่เพียงแต่เพียงว่า เพราะว่าคนคนนี้ทำบาป มันก็เลยทำให้เราต้องบาปและเราต้องกลับใจ มันไม่ใช่อ่ะ บางทีในความณวันนั้นเราอาจจะเชื่อ แต่วันนี้เรามีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ กฎหมาย
หมายอ่ะ ไม่มา
คือวันนั้นเราอาจจะเชื่อตามคำ ตัวหนังสือ แล้วก็บีบด้วยข้อพระคัมภีร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อพระคัมภีร์ที่มาจากบัญญัติแล้วก็อะไร พันธสัญญาเดิมเป็นหลัก แม้ตัวพระเยซูจะทำใหม่แล้วก็ยังมีพันธสัญญาเดิมที่เป็นตัวครอบให้เราต้องอยู่ในกรอบของ ตัวหนังสือนั้น มันก็เลยทำให้ปัญหาของเราที่มี มันไม่สะท้อนรากปัญหามันสะท้อนมันทำในบทเรียนทั่วไปนะคะของที่ผ่านมามันทำให้รู้แค่เพียงว่าเราเป็นคนบาปต้องกลับใจแค่นั้นเองแต่รากปัญหาของเราคืออะไรยังไม่รู้แต่อันนี้หนังสือเล่มนี้มันสะท้อนรากปัญหาตัวตัว ตัวเราเองไม่ใช่คนอื่นนะไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าอดัม แต่ตัวเราเนี่ยอยู่ในปัญหาอะไร มันมันทำให้เห็นตรงนั้นแต่ไม่รู้คนอ่านจะจะตีความแบบไหนนะการช่วยเหลือก็เป็นอะไรที่สะท้อนความหวังคราวนี้ กลับไปว่าเออเรามีปัญหาจริงเว้ยแต่เรามีความหวังได้เราเราเปลี่ยนได้หรือว่าเราได้รับการจรรโลงได้ แล้วก็ อะไรบทเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็น่ารักดี มีการให้กำลังใจมีการใช้ คำง่ายๆที่จะทำให้คนแบบ พูดกับพระเจ้าและที่สำคัญนะ หนังสือเล่มนี้มีความรู้สึกว่าไม่มีบาปบุญคุณโทษมากล่าวโทษเรา แล้วก็ไม่มีนรกสวรรค์คุณไม่เชื่อพระเจ้าต้องตกนรกมันไม่มีมันไม่มีคำกล่าวโทษมันไม่มีการพิพากษา ในเล่มนี้ แค่นี้ค่ะ
มีคำถามอะไรไหมไอ้ตรงนี้อยากจะพูดเหมือนกันเพราะเล่มนี้เราไม่ได้เน้นถึงการกล่าวโทษหรือว่านวรรค์สลก สวรรค์นรก
นรก นรกสวรรค์สวรรค์นรก
สวรรค์นรก ก็คือแต่อย่างคล้ายๆที่กาบอกพูดเราพยายามบรรยายถึงสภาพของมนุษย์ที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ตรงนี้แต่พระเยซูนั้นเป็นคำตอบยังไง ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะแทบจะไม่มีคำว่าบาปเลยไม่มีเลยนะ
ไม่มีไม่
ไม่มีคำว่าบาปเลยนะครับ ตรงนี้แต่เราจะบรรยายถึงสภาพของมนุษย์ ที่ขาดความรัก ที่สมบูรณ์เป็นยังไง และมีแต่พระเยซูคริสต์เองที่จะให้ตรงนี้ได้นะครับ
แล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายกับการที่ เชื่อในความรักไม่มีเงื่อนไขได้ง่ายอ่ะ ในเล่มนี้ เพราะดู บทเรียนทั่วไปเนี่ยจะจะตั้งเงื่อนไขว่าเงื่อนไขที่หนึ่งนะคุณเชื่อแบบนี้นะคุณทำแบบนี้นะคุณถึงจะได้รับแต่อันนี้มันไม่มีเงื่อนไข มันเหมือนคุณรับไปแล้วอ่ะ
ครับเราทึกทักไปเลย
เราทึกทักเองค่ะ ขยันชอบการทึกทัก
เพราะฉะนั้นเล่มนี้จะเน้นถึงความรักไม่ได้เน้นถึงเรื่อง เอ่อว่าความรักของพระเจ้านั้นแบบไม่มีเงื่อนไขนั้นมันมันช่วยเหลือเราได้อย่างไรตรงนี้
เดี๋ยวคิดค่าพรีเซนเตอร์
อ้าวขอบคุณมากอ้าวก๊อตมาด้วยล่ะ
ค่ะ
คนที่มาช่วยจัดมาแสดงความคิดเห็นหน่อยว่ารู้สึกเล่มนี้เป็นยังไง คิดยังไงกับเล่มนี้ในฐานะที่คนเป็น ทีม จัดทำ อ่านไปหลายรอบแก้ไขช่วยแก้ไขช่วยนี่ช่วยนู่น
หลายรอบ อ่าอ่านแล้วกลับใจหลายรอบมากเลย <laughs> คือคือยังไงนะขอดูยังไม่เคยเห็นเลย <laughs> คือตอนที่ตอนที่อ่าน หลายหลายรอบเนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบเออมันเหมือน มันเหมือนพระเจ้าเราแบบง่ายดีอ่ะแบบ ไม่ใช่พูดยังไงเลยนะพระเจ้าเราแบบเข้าถึงง่ายมากแล้วก็แบบเป็นเป็นของทุกคนจริงๆอะค่ะซึ่งถ้าอ่านไปอ่านมามันอาจจะไป เหมือนครั้งหนึ่งพี่โจบอกว่าถ้าเกิดเขาบอกว่านั้นเขาไม่เชื่อก็ได้ไหม เหมือนก็ก็ใช้หลักการในการอ่านเล่มนี้คุยกับเพื่อนบางคนแล้วเพื่อนก็บอกว่า เอาอย่างนี้ฉันไม่เชื่อก็ได้แล้วฉันก็แบบเดี๋ยวพอฉันตายไปแล้วฉันก็ฮัลโหลพระเจ้าฉันมาแล้วอย่างนี้ได้ไหมได้พระเจ้าก็ให้ด้วยอ่ะแบบนั้นอ่ะเพียงแต่ว่าพอเราบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าระหว่างทางที่อยู่อยู่ในโลกนี้อ่ะมันมีพระเจ้ามันสวยงามกว่านะมันยังไงไงไงเขาบอกว่าโอ๊ยทุกวันนี้ฉันก็โอเคนะ แบบเราก็บอกเฮ้ยแต่ชุมชนคริสเตียนมันที่มีพระเจ้าจริงๆอ่ะมันมันก็ มันช่วยเหลือมันดูแลกันนะแล้วมันเราก็เราก็ไม่ได้แบบ อะไรอะไรของเราก็อธิบายไปเขาบอกว่าเพื่อนเขาก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันแล้วบอกโอเคนั้นมึงสบายใจแล้วมึงไปเลยแล้วแต่ว่าวันหนึ่งถ้าเกิด ไปเจอพระเจ้าแล้วช่วยนึกถึงด้วยนะว่า แกแม่ง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เลยรู้สึกว่าพระเจ้าพออ่านไปจนจบอะค่ะคือ มันเหมือนแต่ก่อนเราจะถูก บังคับให้ประกาศพระกิตติคุณใช่ไหม <laughs> แล้วก็ปิดการขายด้วยการบอกว่าบังคับค่ะมันเป็นเหมือนมันเป็นแพทเทิร์นที่ทุกคนต้องพูดใช่ไหมแล้วก็ต้องบอกว่าในที่สุดก็ต้องบอกว่าต้องรับ เชื่อนะรับด้วยปากอะไรเงี้ย เอ่อรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะมันคือเงื่อนไขแรกเลยในการเชื่อที่เรารู้สึก แบบเฮ้ยมึงประกาศมาเป็นปีเลยบอกพระเจ้าไม่มีเงื่อนไขแต่พอจะแบบต้องรับเลยก็ต้องบอกว่าต้องรับด้วยปาก เราก็เออ เชื่อเฉยๆไม่ได้เหรอแบบ ต้องพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คือถามว่าพูดออกมามันมันคือการแสดงตัวชัดเจนแหละใช่แต่ว่าในเบื้องต้นมันเหมือนมันบังคับอะค่ะแล้วทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าพอเราอ่านเล่มนี้แล้วว่ามันสบายใจเหมือนกับแบบว่า พระเจ้าไม่ได้เป็นแบบ แกทำผิดอาดัมเอวาแกออกไปแกไม่เชื่อฟังอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่เป็นแบบนั้น เราเลยไม่ต้องทะเลาะกับอดัมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่ผ่านมาเราโกรธอดัมมากอะไรนี้ยอมรับว่าแบบ อะไรวะคนเดียวเลยทำกูลำบากชีวิตเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วแบบ โกรธมากเลยแล้วแบบว่าโกรธสองคนนี้มากแล้วก็โกรธไปแบบโกรธจริงจังด้วยนะคะแบบ ไม่ชอบเลยแบบรู้สึกว่าไอ้ต้นเหตุเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดตายไปแล้วเกิดวันนั้นเจอคงได้คุยกันหน่อยทำทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราอ่านเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเออมันมันก็อดัมก็มนุษย์เหมือนเราแบบเหมือนในในภาวะที่เขาเองเขาก็ใหม่มาก เขาก็ เขาก็เจอการทดลองนะไม่รู้เหมือนกันเขาเขาก็เจอการแบบ แบบนั้นแล้วเขาก็ตัดสินใจผิดเขาเลือกผิดอะไรเงี้ยแต่พระเจ้าก็จะมีวิธีช่วยเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันก็เหมือนเราอะวันนี้แบบว่า หลายครั้งเราตัดสินใจผิดแล้วพระเจ้าก็จะมีวิธีที่จะเลือกเราอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็จะพระมันก็จะดูรวบรัดหน่อยนะคะแบบ บทสุดท้ายก็ว่าไอ อยู่ดีๆก็พาเขารับเชื่อเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออดีเหมือนกันเราไม่ต้องมีใครแบบว่านั้นอ่านอ่านไปก็เหมือนเขาอ่านไปแล้วเขาก็รับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเราก็ร่วมหัวร่วมหางนิดนึงแต่ก็ สนุกดีเนอะสี่สี่บทไม่นานเลยอะค่ะเนี่ยมีพี่คนนึงถามเมื่อวันก่อนว่าหนังสือมันใช้ยังไงมันใช้แจก คือแบบใช้แจกเหรอใช้แจกผู้สนใจเป็นเหมือนหนังสือประกาศเหรอหรือว่าใช้เป็นในกลุ่มแค่ เราบอกพี่จะไปใช้ยังไงได้หมดเลยค่ะ เขาอ่านคนเดียวเขาก็ถ้าเขาตั้งใจอ่านเขาเป็นผู้สนใจจริงจังเนี่ยเขาก็จะรับเชื่อในที่สุดด้วยตัวเองได้แต่ถ้าเกิดว่าพี่คุยกับเขาก็มันก็มีคำถามแต่ว่า อยู่ที่เขาจะเข้าใจคำถามของเรา <laughs> เพราะว่าหลายแบบมันวัฒนธรรมแต่ละโบสถ์ไม่เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจเขาก็อาจจะโทรมาถามพี่กิตเองก็ได้ ค่ะ
เอาอย่าเพิ่ง
เอาไปแล้ว
ทุกคนฟังแล้วเป็นไงบ้างมีคำถามถามได้นะครับเพราะอย่างที่ก๊อตบอกเล่มนี้ เข้าไปอ่านส่วนตัวก็ได้หรือทำเป็นกลุ่มก็ได้ทำเป็นกลุ่มก็สนุกดีไง แล้วคนที่นำนำนะคนที่ทำกลุ่มนะคุณไม่ต้องตอบทุกคำถามคุณไม่ใช่มีหน้าที่ตอบทุกคำถามคุณไม่ใช่มีหน้าที่ที่ต้องเป็นคำตอบสุดท้ายด้วยคุณแค่ให้เขาพูดออกมาแค่นั้นเองแล้วก็เชื่อใจว่าพระเจ้าทำงานในพวกเขาแค่นั้นแต่ถ้าคุณจะเก่งหน่อยคุณก็แค่ตอนจบฟังเสียงพระเจ้าดูซิพระเจ้ากำลังทำอะไรแล้วก็อาจจะใช้ของประทานกับเขาหรือว่าอธิษฐานเผื่อเขาแค่นั้นเอง เขาจะแสดงความคิดเห็นไปนู่นไปไหนก็ช่างเขาไม่เป็นไร นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คนที่นำกลุ่ม ง่ายมากไม่ได้เรียกร้องอะไรคุณเลยแค่ใส่ใจคนที่เข้าอยู่ในกลุ่มคุณแล้วใส่ใจพระเจ้าทำอะไรแค่นั้นเอง อ่านเสร็จแล้วก็มาเอาคำถามมามาอภิปรายกัน นะคนที่รู้จักอัลฟาก็อัลฟาก็คล้ายๆก็คล้ายๆอัลฟาอย่างนั้นนะ ที่ก็เน้นให้ทุกคนมีส่วน แล้วเน้นให้เน้นความสัมพันธ์อย่างเงี้ยต่างๆโอเคมีคำถามอะไรไหมครับ
ลดได้ไหมคะซื้อสองเล่ม
ซื้อสองเล่มก็ได้สองเล่ม <laughs>
แบบสองเล่มเหลือร้อยเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว ซื้อสองเล่มเดี๋ยว เดี๋ยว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 แถมถุงพลาสติก
อ๋อ
<laughs> เออมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ ก็ที่ตอนนั้นผลิตออกมาก็หวังว่านะจะช่วยให้คนมารู้จักพระเจ้าในอีกแบบหนึ่ง นะเราก็ไม่ได้ว่านี่คือข่าวประเสริฐ ทั้งหมดของพระเยซูแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากอย่างที่ก๊อตหรือกาวาพูดอย่างเงี้ยบอกว่ามันไม่ใช่มาในมุมของพิพากษาแต่มาในมุมของการช่วยเหลือมาในมุมของความรัก เต็มๆเลยตรงนี้ก็ก็จะมาในมุมนี้ครับเป็นไงมีคำถามอะไรไหมเกี่ยวกับเล่มนี้ มีไหม แล้วเราอยากจะเชิญชวนใครเอาไปใช้ใช้ยังไง
อ่านก่อนนอนนะ ไม่หลับ
<laughs> เอ้า
อะไรนะ
คิดว่าอยากจะให้กำลังใจยังไง
ก็ว่าอ่านเราเราอ่านก่อนเนี่ยเราจะ มันจะ ดีมากเลยค่ะเราเราอ่านเองเนี่ย <laughs> กลับใจหลายรอบ แล้วก็ถ้าพอเราเข้าใจสิ่งนี้มันก็จะเหมือนกับแบบว่านี่มันเหมือนเป็น เป็นความเขาเรียกอะไรเป็นเป็นค่านิยมหมายถึงเป็นสิ่งที่ห้องนั่งเล่นคิดแบบนี้ แบบนี้ค่ะเมื่อเราก็จะเข้าใจห้องนั่งเล่นเข้าใจ วิถีที่เราเดินไปกับพระเจ้าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเพราะมันจะชัดเจนเลยว่าโอเคเราคิดกับพระเจ้ากับเราเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยเวลาเราคุยกับคนอื่นเราก็จะ เข้าใจร่วมกัน
อ่านยากไหม ผมภาษาไทยไม่แข็งแรงอ่ะคุณคิดว่าอ่านยาก
เลิกอ่านง่ายแล้วพยายามจะง่ายที่สุดแล้ว <laughs> พยายามจะง่ายจนไม่รู้จะแบบอีกนิดนึงจะขึ้นวาแล้วอะ <laughs> ง่ายสุดแล้วอะ
ถือว่าง่ายนะไม่มีราชาศัพท์
ไม่มีเกือบจะมึงแล้วด้วย
<laughs> โอเคนะครับขอบคุณมากขอบคุณครับนะครับอย่าลืมนะครับเล่มละห้าสิบเก้า สองเล่มก็ได้สองเล่มนะครับ
ห้องนั่งเล่นวินยาร์ด ครอบครัวโดยพระคุณที่มีชีวิตของพระคริสต์ในเรา เพื่อนำความรักของพระเจ้าออกไปทุกหนทุกแห่ง เฟซบุ๊ก ห้องนั่งเล่นวินยาร์ด Living Room Vineyard Christian Fellowship ขอขอบคุณที่ดู รีวิวหนังสือจนจบนะครับ